สวัสดีค่ะ ชอบเที่ยวชอบทำรถบ้านนะคะ วันนี้เราก็ออกมาจากอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม เราก็นัดเพื่อนๆกันที่อุทยานแห่งชาติไทรทองกันนะคะ เราจะไปลุยทุ่งดอกกระเจียวกันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันเลยนะคะ ต้องลงไปแม่นบ่
ต้องไป จ่ายเงินออกไป
ไม่ ไอ้พี่ลุงก็ยื่นเงินเลยหั่นนะ เขาก็ยื่นไปเลย
10 บาท ได้บ่ บิดบ่ ใส่เกียร์ฟู
โอ้ย ส่ำนี้วิดอยู่แล้วล่ะ น้ำหน่อยอีหลีเนาะ
โอ้
ผีเสื้อ ผีเสื้อวะ เออ มันคือบ่บินหนี
บินยังไง ลงมาเร็วก็เหยียบ
โอ้ ก็ค่อยๆลง โอ้ย เส้นทางดีกว่าเก่าเลยเนาะ
ปีที่แล้วเรามา
ฝนตกตอนเรามาฝน
มันทางจะแคบ แล้วลองดูบนดีกว่าว่ามันจะแคบไหม ทางชันๆอย่างนี้แล้วจะแคบ แล้วรถเยอะวันนั้นนะ รถลงมาเยอะ รถขึ้นไปก็
นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเยอะ
นะ รถขึ้นไปก็ต่อๆ ตูดกัน เราก็เลยแบบ ทางเขาที่พุ่งไหลไปเลย เลยไปหาเลี่ยนพุ่งก็ต้องค่อยๆไป
ผู้ใดจอดคะ
ต้องถาม
หัวหน้าบอก
ครับ
หัวหน้าอยู่ไสคะ อยากถามหัวหน้า อันจ่มว่า เออ ว่ามันจ่มเว้ากันปี๊ดปี๊ดว่าซั่น ปี๊ดแนวสินะ
โอ้ย คือฮอด คือฮอดไอ้
ลงทะเบียน
คือฮอด
รถบ้านเมื่อกี้บอกครับ
ค่ะ สามคันนี่แหละค่ะ
แกล้งปวดหัวค่ะ แกล้ง
ตรงไหนเอ่ย
แกล้ง
ตอนไหนครับ
วันที่ 2 ใช่ไหมคะ
ได้ที่เหมาะเจาะรถบ้านละ ไปไหนปะเนี่ยพาไปใส่
ไปเดิน
นอน
ทุ่งบัวสวรรค์
โอ้ไปเดินตอนนี้บอก
ใช่มาหอดนั่งพอ3 นาที จะไปย่างแล้ว
ไปเดินทุ่งบัวสวรรค์
วันนี้จะไปเดินได้ทั้งสองทุ่ง เมื่อเช้าไปยัง ก็พูดแล้ว ไปไปแรงเยอะเด้ วันเดียวเดินสองทุ่งเขาเรียกนะ อ่ะมาถึงละ
ย่านแห่งชาติไทรทอง ผาหำหด
ยินดีต้อนรับ ไปเราจะเดินลงไปดู ดอกกระเจียวกัน กับไอ้หน้าผาหำหด เอาไป ไปไหนปะเนี่ย ไปหำหด
หด ผาฮักกอทุ่งบัวสวรรค์ทุ่งบัวสวรรค์
ไป ไป เอาข้างใต้พุ่นล่างกลางเต้นน่ะ ไปผาหำหดกันนะคะ จะหดอีหลีบ่นอ เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดู เท่านี่โพดได้เนาะมือเดียวนี่ไปสองอุทยานอีกแหละ
ไอ้นี่ผัวจะให้ผัวไปมันจะหมด
โอ้ทางขึ้นนี่ก็ได้เนาะ
ยุงยางน้ำฝน
โอ้ยทางเทิงนี่คือบรรยากาศดีแท้ โอ้เป็นน่ะ น่ะป้าดมองลงไปเนาะ เป็นบ้านคนหลังน้อยๆหนึ่ง โอ้ยถึงหมอง ผาหำหดแล้ว
ฝันเห็นเด้อเมื่อคืนนี่
ไงสัตว์บ่
ข้างล่างนี่ก็จะเป็นป่าหญ้าอยู่ใต้ต้นไม้
อืม
ทำไร่ไถนา ปลูกมันปลูกมันถั่วงาแต่ต้นกัญชาบ่ได้ปลูกมันแต่ต้นกัญชาบ่ได้ปลูกมันเกิดเอง
ชัดดีเว้ย
มันแดดได้ดิ
เอาบ่มาอยู่ริมจากคนบ่
เต้าเต้ากินมวยแก้ตาย
คนหนุ่มคนน้อยมาอยู่ริม เอาจะไปบังตัวหนังสือได้ล่ะ
บอมันนะคะนี่
บ่มันจะได้แสงเอาอยู่ข้างนอก
ได้บ่
ยังบกดอีก
อ้าว
มันหนามัน
อันนี้เป็นผาหำหด อุทยานแห่งชาติไทรทอง
มันค่อย
ใช้ห่างเขามา
มาโลดมาโลด
ปกติ
ได้ปะเนี่ย
ผู้ตายเนี่ย
เออไปเอากำลังซะนะ เห็นเพื่อนบอกว่า ดอกไม้ไม่ค่อยมี ตรงไหนเยอะคะ
อันนี้ นี่ไม่ใช่
มันไม่ออกไง ช่วงนี้น่ะ ข้างบนก็ยิ่งน้อย เราก็เอาได้สำนี้ก็โอเค
คนเดียวก็ได้ ดึงดอกมาหาใกล้ๆนะ
ดูสิเนี่ย ระวังนะคะ
นี่ต้องเอามือจิ้มนี้
ว้ายค่อยเห็นอยู่ไอ้บาท สัตว์ป่านะคะนี่
เวลาเราส่องไกลๆมัน
โอ้ย
โอ้วันนี้ก็มานอนอยู่ที่ลานกลางเต็นท์ลานพ่อผาเมืองครับที่อุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับมา จะมาชมดอกกระเจียว แต่ ดอกก็ไปชมแล้วก็ดอกมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าโอ้โหที่ลานกลางเต็นท์นี่บรรยากาศดีมากครับ ตอนนี้6 โมง 6 โมงเนี่ย22 องศานะ ตอนนี้ 22 องศา แล้วดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศ บรรยากาศโล่งโล่งดีครับ โล่ง โล่งโปร่ง แล้วก็ที่จอดรถก็ไม่ลาดเอียง เสมอลานกลางเต็นท์ก็ ดีครับ สวยงามมากครับ บรรยากาศดี ครับ แล้วก็เราก็จอดตรงนี้ จอดเพื่อนๆจอดตรงนี้ ครับ
ไปเดี๋ยวเดินเดินไปดูไอ้วิวตรงนั้นนะเขาบอกสวยสวย
มาชมพระอาทิตย์ตกดินกันครับโอ้โห บรรยากาศอากาศดีมากครับโล่ง แต่พรุ่งนี้เช้าลุ้นว่าจะมีหมอกไหมปกติมาจะมีหมอกลงแต่วันนี้ไม่รู้จะมีวะ มาดูจุดชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ บรรยากาศดีมากครับ21องศา20องศา21องศา โอ้โหสวยงามครับ สวยงามมาก อากาศดี น่ามาฟอกปอด
อย่างเงี้ยอะไรไหม
มาดูพระอาทิตย์ตกดิน โอเคนะ ดู โอ้โคตรฟินเลยนะ บรรยากาศมันได้ครับผมว่านะ โอเคเลย ถึงเรามาจะไม่ได้เจอดอกกระเจียว บานแต่ว่าโอ้โหได้บรรยากาศเว้ย ได้บรรยากาศสวยฟิน สวยงามมาก โอ้โห ไม่บอกไม่รู้ว่านี่ชัยภูมินะเนี่ย
เดี๋ยวก็เห็นดาวคืนมาเลย
มีที่สวยๆให้เราดู
ดาวตก ตอนค่ำเดี๋ยวดูดาว
โอเคค่ะ เช้านี้ก็ไม่มีหมอกนะคะ แต่วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันต่อ เดี๋ยวกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่สาวๆกดไม่ได้แล้วครับ เล่นน้ำนะครับ